สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าจะมีดาวยกย้ายราศีเพียงหนึ่งดวงก็คือดาวพุธนะครับ อิทธิพลของดาวลัคนากันย์นะครับชาวราศีกันย์จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรอยู่ในภพเรือนราศีสิงห์เป็นภพเรือนวินาศนะครับและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะสำหรับชาวกันย์และก็ลัคนากันย์ก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะการที่ดาวประจำตัวโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาอาจจะทำให้ชาวกันย์นั้นมีความรู้สึกอึดอัดใจวิ่งเต้นนิดนึงกับในเรื่องของการที่อาจจะต้องไปมาไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับอาจจะมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองมีทั้งเดินทางใกล้เดินทางไกลนะครับอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะมีสิ่งที่ต้องร้อนอกร้อนใจเล็กน้อยเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยก็โคจรอยู่ในที่ราศีสิงห์เช่นกันนะครับอาทิตย์กับพุธเนี่ยเป็นคู่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการติดต่อมี connection ต่างๆบางคนอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะเดินทางรอบโลกได้เลยสำหรับชาวกันย์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วแต่บุคคลนั่นเองดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยอยู่ในเรือนวินาศนะครับทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นมีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไปแล้วบางคนอาจจะมี connection มีการติดต่อมีการสื่อสารกับในเรื่องของออนไลน์นะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีงานที่ต้องเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้ไม่อยู่กับที่แบบนี้เป็นต้นนะครับและมีสิ่งหนึ่งที่ชาวกันย์อาจจะต้องระมัดระวังอีกนิดหนึ่งก็คือสุขภาพอนามัยนะครับอาจจะต้องดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับที่ไปต่อกันในเรื่องของดาวศุกร์ที่โคจรมากุมกับลัคนากันย์ ดาวศุกร์กุมลัคเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นอุดมนรราศีนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เป็นตำแหน่งนิจก็อาจจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นมีโอกาสแนวโน้มของมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยส่งเสริมที่ดีนะครับมีในเรื่องของจิตใจที่อาจจะดูแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับกับคนอื่นได้ค่อนข้างดีแต่ระมัดระวังการถูกเอาเปรียบนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการที่เราอ่ะมีจิตใจที่ เหมือนช่วยเหลือเมตตา take care ดูแลคนอื่นแต่นะครับเราอาจจะถูกคนอื่นอ่ะมาหวังผลกับตัวเราเพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรเล็งกับราหูอยู่ราหูคือภพเรือนอรินะครับเราก็อาจจะไปแบบเหมือนช่วยคนอื่นมากเกินไปเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังท่องเอาไว้สำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับ โดยภาพรวมแล้วอ่ะคือดาวศุกร์เนี่ยยังมาจากภพเรือนสุภะด้วย สุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จ สุภะหมายถึงสิ่งที่ทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ อันนี้คุณต้องระมัดระวังอาจจะมีคนมาแบบเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมาเข้าหาเรานะครับ แล้วก็อาจจะมาชวนเรานะครับ ไปลงทุนทำนั่นทำนี่ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ใครมาชวนลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งลงทุนนะ เพราะดาวราหูเนี่ย อยู่ในเรือนอริเล็งมาที่ดาวการเงินกับดาวความสำเร็จอยู่ที่ลัคนาของคุณนะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงกับเราเสมอไปก็ได้ลองศึกษาแล้วก็ดูสถานการณ์ให้ดีจริงๆผมไม่อยากให้ใครมาลงทุนในช่วงนี้เลยแล้วก็ไม่อยากให้ไปร่วมหุ้นกับใครแล้วก็ไม่อยากจะให้ไปเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดเลยเพราะอะไรครับเพราะศุกร์กับราหูเนี่ยเขาเรียกว่าคู่โจรคู่โจรแปลว่าอะไรแปลว่าระวังจะถูกหลอกระวังจะถูกโกงหรือระวังจะมี ประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้ในลักษณะของเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์และเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวกันก็จะต้องพึงระมัดระวังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะไม่ได้แบบแย่เสมอไปมีดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ในเรือน ตรงนี้คือเรือนสุภะสุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเขาเรียกว่าตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับเป็นตำแหน่ง ที่อาจจะทำให้เกิดความแบบสำเร็จนะครับมีความ นิยมชมชอบมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นสำเร็จได้นะครับแต่ความสำเร็จนั้นมันจะมาแบบไม่คาดฝันนะครับมันอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นชาวกันลัคนากันก็อย่าเพิ่งคาดหวังเกินไปให้เราพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดและก็อย่าพยายามไป เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองดูเด่นดูดังดูปังเกินไปเพราะอาจจะมีคนไม่ชอบเรานะครับเพราะว่าศุกร์กับราหูเล็งกันอยู่อย่าลืมนะครับว่ายังมีคนคอยที่จะแบบ ทำอะไรไม่ชัดเจนและไม่ดีกับเราอยู่นะครับแบบนี้บางคนอาจจะแบบปาดหน้าเค้กเอาผลงานแล้วก็ พยายามแบบโยนความผิดอะไรให้กับตัวเราอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวไปต่อกันนิดนึงในเรื่องการเงิน การเงินของชาวกันคือราศีตุลครองได้ดาวศุกร์เลขหกได้โคจรเป็นอุดมเกณฑ์ทับลัคนา จริงๆแล้วอ่ะการเงินของคุณอ่ะถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จค่อนข้างดีแล้วก็เด่นแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์กลุ่มลัคนาแปลว่าการเงินเนี่ยเข้าหาเราเลย แต่อย่าให้คนอื่นยืมเงินโดยเด็ดขาดเพราะศุกร์เล็งราหูอย่างที่บอกแล้วก็อย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครและอย่าเพิ่งลงทุนมีหุ้นส่วนในช่วงนี้นะครับให้รอผ่านเดือนกันยายนไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรอให้ดาวศุกร์เป็นตำแหน่งเกษตรบดีในราศีตุลอีกครั้งหนึ่งอาจจะทำให้ทุกอย่างนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่การเงินยังอู้ฟู่อยู่นะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่ศุกร์เนี่ยกุมหลักแปลว่าเงินเนี่ยวิ่งเข้าหาเราแล้ว แล้วก็กุมลัคนาแปลว่ายังไงเราก็มีโอกาสได้เงินแถมยังเป็นอุดมนรราศีของชาวกันอีก ก็เลยแปลว่าการเงินอุดมสมบูรณ์ แต่มันจะเสียมันจะรั่วออกไปจากการใช้เงิน หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ ไว้ใจคนผิดอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวัง เอาพูดง่ายๆศุกร์ราหูเนี่ยเวลาโคจรแบบนี้ในทางไพ่ยิปซีเนี่ยก็คือไพ่ Devil เห็นไหมครับ อันนี้เห็นภาพเลยใช่ไหม Devil นะครับ ศุกร์ราหูเนี่ยหมายถึง Devil แสดงว่าอาจจะมีคนมาหวังผลประโยชน์หรือมาหลอกมาโกงได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่าการเงินยังอู้ฟู่ยังดีนะครับ ไปต่อกันนิดนึงกับในเรื่องของการงาน อิทธิพลการงานของชาวกันคือราศีมิถุนหรือราศีเมถุน ของได้ดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปเป็นวินาศกับดวงชะตา และมีดาวสาชะนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งอมรณะโคจรเข้าสู่เรือนการงาน แสดงว่าการงานของชาวกันมีความปั่นป่วนค่อนข้างเยอะ ใครติดต่อสื่อสารค้าขายออนไลน์ต่างถิ่นแดนไกลอันนี้รอด แต่ใครที่ ทำงานประจำอาจจะมีการปรับการโยกย้าย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้น การงานอาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการต้องเคลียร์นิดนึง คุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ มีความรู้สึกแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตัดสินใจอะไรเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์จนเกินไป และอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ เพราะดาวการงานไปตกในเรือนวินาศ และดาวมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนการงาน มันอาจจะเกิดผลเสียหายบางสิ่งบางอย่าง ต้องระมัดระวังมากๆนิดหนึ่งนะครับ แต่มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็น เจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยโคจรกุมเข้าไปอีก มันป้องกันการล้มนะครับ หรือพูดง่ายคือ คุณมีสติอ่ะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นมหาจักรเลยนะ ดาวการงานเนี่ยเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย แปลว่าคุณอาจจะยังพอที่จะกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ หรือยังสามารถที่จะป้องกันการพังทลายตรงนั้นได้ แสดงว่าชาวกันลัคนากันพื้นฐานเนี่ยยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่ ถ้าตัวคุณรู้จักที่จะใช้สติความคิดใช้ความรอบคอบนะครับ บริหารจัดการค่อยเป็นค่อยไป ต้องประเมินความเสี่ยงนะครับ ภพวินาศแปลว่าอย่าเสี่ยงอะไรที่มันดูไม่เห็นอนาคต ให้เราแบบอะไรที่มันแบบมั่นใจต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะถึงจะทำได้นะครับ จริงๆก็ไม่อยากให้ทำหรอก แต่ว่ายังไงซะ ถ้าบางอย่างอ่ะมันต้องทำก็ต้องทำถูกไหมครับ เนาะ นักพยากรณ์ก็คงจะไม่ไปขวางทางคุณขนาดนั้น แค่บอกว่าต้องระมัดระวังนะครับ เนาะ ประมาณนี้ก็ยังถือว่า พอที่จะไปในทิศทางที่ดีความสำเร็จก็ยังกุมรักพระฤหัสบดีก็ยังอยู่เป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ยังมีดาวช่วยเหลืออยู่นะครับยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้นแค่ต้องรอบคอบแล้วก็อย่าเสี่ยงอะไรจนเกินไปเท่านั้นเองนะครับไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวกันลัคนากันนะครับคือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเติบโตพัฒนามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามแต่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกันแล้วเล็งไปที่ราหูอันเนี้ยนะครับความรักมันดูหวานชื่นความรักมันดูดีแต่มันจะปนปนกับความไม่ชัดเจนเข้ามาหลายคนอาจจะบอกว่างงตกลงแล้วดีหรือไม่ดีตกลงแล้วมันชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะครับคืออยากจะบอกว่ามันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ตามจริงมันดูมีอะไรอยู่ก็คือพูดง่ายๆพยายามดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักนะครับวิธีแก้เนาะคือฟังวิธีแก้เลยแล้วกันว่าให้พยายามดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากนะครับ take care ใส่ใจดูแลทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขายังมีคุณอยู่ในชีวิตนะครับเพราะว่าสุขกลุ่มรักยังไงเขาก็ยังแพ้ทางเราอยู่เพียงแต่เราก็ต้องพยายามใส่ใจดูแลให้เขามีความรู้สึกประทับใจมีความรู้สึกยังอยากอยู่กับเรายังมีความรู้สึกดีๆกับเรานะครับเราอาจจะกระอักกระอ่วนใจในบางครั้งเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นภพเรือนอลิโคจรเล็งอยู่นะครับมันอาจจะทำให้เราต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีรอดาวศุกร์เนี่ยโคจรออกจากลัคนากันแล้วทุกอย่างจะลงเอยไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีโอกาสจะมีคอมมิตเมนต์ที่ดีกว่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ